สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผม Nuea_Thanapat กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอยู่วันนี้ก็มาอยู่กับข้อสอบ tedet ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามปีสองพันสิบสี่นะครับ ก็มาดูกันที่ข้อที่หนึ่งครับ ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าจากรูปถ้า เอ บี ขนานกับ ซี ดี จงหาค่าของ x บวก y x บวก y เนี่ย ก็หาหาได้จาก อันนี้เป็นเส้นขนานกันถูกไหมครับ ก็แสดงว่าถ้ามุมนี้แปดสิบมุมนี้ก็แปดสิบถูกไหมครับ เพราะว่า สองมุมนี้เนี่ยมันเป็นมุมแย้งกัน มันมีเส้นมาตัดกับเส้นขนานนะครับ พอได้ว่าอันนี้เป็นมุมแย้งปุ๊บเนี่ย อันนี้คือเท่ากับแปดสิบ ดังนั้น มุมนี้จะเท่าไหร่ครับ ก็จะเป็นร้อยแปดสิบลบแปดสิบ ลบสี่สิบ ก็จะเป็น หกสิบครับหกสิบองศา มุมตรงนี้เนี่ยจะเป็นหกสิบองศาครับ ดังนั้นนะครับ มุมตรงนี้คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบองศาถูกไหมครับ เพราะมันเป็นมุมของเส้นตรงมันต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้น x บวก y เนี่ย มันก็จะมีค่าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบก็คือผลรวมมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม ลบกับหนึ่งร้อยยี่สิบคือมุมที่มีอยู่แล้วก็จะเป็น x บวก y จะเท่ากับหกสิบครับ ข้อนี้ตอบหกสิบองศาครับ แล้วก็ มาต่อกันที่ข้อที่สองเลยครับ ข้อที่สองเนี่ยโจทย์ให้มาว่าคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนห้องม หนึ่งทับสามเอ้ยม สามทับหนึ่งแสดงด้วยแผนภาพจุดนี้ นี่นะครับ คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนห้องม สามทับหนึ่ง อันนี้ก็คือคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับจงหาว่าค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนห้องม สามทับหนึ่งเป็นกี่คะแนน คะแนนเฉลี่ยเนี่ยคือคะแนนทั้งหมด ส่วนด้วยจำนวนนักเรียนถูกไหมครับ ก็คะแนนทั้งหมดจะเป็นอะไรครับ อันนี้ก็จะเป็นมีสองคนได้สองคะแนนก็จะเป็นสี่อันนี้ก็จะเป็นสาม อันนี้ก็จะเป็นแปดอันนี้ก็จะเป็น สิบห้า สิบแปด ยี่สิบแปด สิบหก กับสิบแปด แล้วก็สิบครับ ก็จะเป็นยี่สิบแปดบวกสิบหกได้สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ยี่สิบแปดเป็นเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองเก้าสิบเก้าสิบร้อยห้า ร้อยห้า แป๊บนึงนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบครับ คะแนนรวมทั้งหมดเนี่ยคือหนึ่งร้อยยี่สิบและจำนวนนักเรียนคืออะไรครับจำนวนนักเรียนก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ก็คือยี่สิบนั่นเองครับ ก็คะแนนเฉลี่ยเนี่ยก็จะเท่ากับหกนั่นเองครับ หกคะแนน ข้อที่ตอบหกครับ อ่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ Nuea_Thanapat ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ